สวัสดีครับผมนายจารุวิทย์ มีบุญล้ำรหัสประจำตัว ศูนย์แปดหนึ่ง กับนายณัฐกิจ สั่งงามเด็กรหัส ศูนย์แปดสี่ วันนี้ผมจะมานำใบงานเสนอใบงานที่ เจ็ด ขั้นตอนการทำงาน หนึ่ง กดสวิตช์เริ่มสตาร์ททำให้หลอด L ทำงาน สอง เมื่อหลอด L ทำงานเวลาผ่านไป ห้า วิ ทำให้หลอด A ทำงาน สาม เมื่อหลอด A ทำงานเวลาผ่านไป ห้า วิ ทำให้หลอด M ทำงาน สี่ เมื่อหลอด M ทำงานเวลาผ่านไป ห้า วิทำให้หลอด P ทำงาน เมื่อ ห้า เมื่อหลอด P ทำงานเวลาผ่านไป ห้า วิหลอด L A M P หยุดทำงาน หก เมื่อหลอด L A M P หยุดทำงานไปเป็นเวลา เจ็ด วิจะกลับมาต่อให้หลอด L A L A M P ทำงานพร้อมกัน ไม่ใช่ไหม เจ็ด เมื่อกดสวิตช์หยุดสต็อปทำให้หลอดทั้งสี่หยุดทำงาน นี่ครับคลิป
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ